สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับสวนมาลัยน้อยบอนสีค่ะ หลังจากที่หายไปตั้งนานนะคะ หลังจากที่น้าน้อยนะคะ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว งานบุญต่างๆก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ สวนบอนสีของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ ต้องขออภัยค่ะ ถ้าพูดผิดนะคะ สวนของเรานะคะก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะท่านผู้ชม ใกล้จะถึง 500 ซับแล้วยังไงนะน้อยก็จะขอให้รางวัล ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับ แฟนของเรานะคะ แฟนคลับ FC ของเรา ที่ คอยกดติดตาม คอย ดูคลิปอะไรให้นะคะ เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยค่ะ สำหรับ ต้นแรกนะคะนายทองเหม็น นายทองเหม็นค่ะกำลังเริ่มกัดสีสวยๆแล้วนะคะ ท่านผู้ชม น้องมีตำหนินะคะ น้องมีใบที่ช้ำน้ำนะน้อยก็เลยเด็ดออกไป จะมีตำหนินิดนึงนะคะสำหรับใบนี้ ต้นนี้ก็สวยๆน้าน้อยขอสงวนลิขสิทธิ์ในการเลือกต้นนะคะน้าน้อยจะเป็นคนเลือกต้นให้สำหรับใครที่โทรเข้ามาก่อนน้าน้อยขอหยิบต้นที่โตก่อนให้นะคะ นายทองเหม็นนายทองเหม็นจะอยู่ราคาต้นละ 70 บาทค่ะ ต้นนี้ นางรากสดนะคะ นางรากสดก็ราคา 70 บาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดด่างสวยๆค่ะ ต้นโตๆล้นๆกระถางสีแล้วนะคะท่านผู้ชม ราคา 70 บาทค่ะ ถ้าใครรับ 3 กระถางน้าน้อยให้เลยนะคะ ในราคา 200 บาทค่ะ เรามาต่อที่ชายชนนะคะ ชายชนก็แดงจึ้งๆแดงทุกต้นเลยนะคะท่านผู้ชม ชายชนต้นละ 70 บาทค่ะ ถ้าใครรับ 3 กระถางน้าน้อยก็ให้ในราคา 3 กระถาง 70 3 กระถาง 200 นะคะท่านผู้ชม ขออภัยค่ะ มาต่อกันที่นพเก้านะคะนพเก้าด่างสวยๆค่ะ นพเก้าให้ราคาต้นละ 60 บาทค่ะท่านผู้ชม ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วสวยๆนะคะหน้าสวยมากเลยค่ะ ให้ราคา 50 บาท มณีมรกต50 บาทนะคะ นางฟ้า 50 บาทค่ะ ไก่เศรษฐี 50 บาทนะคะ เรือนหลวงถ้าโตขึ้นเขาจะกัดสีสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม เรือนหลวงก็50 บาทค่ะ บอนใบกลมนะคะ จังหวัดขอนแก่นจะเป็นบอนใบกลม เราก็ให้ในราคา50 บาทนะคะ ม่วงมงคลค่ะ ม่วงมงคล เทรนม่วงกำลังจะมานะคะ ปีหน้าคิดว่าเทรนม่วงกำลังมาค่ะ ม่วงมงคลก็ให้ราคาตกกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์หน้าสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์ต้นโตๆล้นกระถางแล้วนะคะ นี่ค่ะ รากทะลุกระถางรากเดินดีแล้วนะคะ ผ่ามาจากแม่ด่างนะคะกำลังเริ่มกัดสีสวยๆค่ะ ศิลานักปราชญ์น้าน้อยก็ให้ในราคากระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม เศรษฐีสุพรรณค่ะ เศรษฐีสุพรรณต้นโตๆสวยๆนะคะ ท่านผู้ชมน้าน้อยก็ให้ราคา50 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณนี่เรามาดูต้นพี่ของเขานะคะ นี่คือต้นพี่ของเศรษฐีสุพรรณค่ะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ นี่เขายังไม่โดนแดด แดดยังไม่แรงค่ะ ถ้าเขากัดสีเต็มที่จะสวยมากกว่านี้อีกนะคะท่านผู้ชม นี่คือต้นพี่ของเขา ต้นนี้ไม่ได้ขายนะคะ คือเอามาให้ดูค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ พรเจ้าสัว พรเจ้าสัวต้นนี้ ด่างน้อย น้าน้อยก็ให้ราคา50 บาทนะคะท่านผู้ชม น้าน้อยก็มีบอนสีมาแบ่งปันท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ใครที่มีแล้วก็ขอขอบคุณในการติดตามแล้วก็รับชมคลิปนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครยังไม่มีหรือใครอยากได้เพิ่มก็ลองกด F ดูเลยนะคะว่าเราจะส่งเป็นยังไงท่านผู้ชมให้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดความเสียหายน้าน้อยก็ยินดีจะเคลมให้นะคะ แต่ขอให้ถ่ายคลิปให้ดู ถ่ายวิดีโอไว้ในตอนที่แกะกล่องนะคะท่านผู้ชม ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรของน้าน้อย 0982315971 ค่ะ เป็นเบอร์ที่โทรแล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าช่องทางของ Facebook ก็คือสะอาดเหล่าพรค่ะน้าน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่คอยติดตามอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็มียอดกดไลค์กดติดตามเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอขอบพระคุณมากๆค่ะน้าน้อยก็ไปพร้อมชายชนสวยๆนะคะ ต้นนี้ แล้วน้าน้อยก็จะพยายามหาต้นไม้มาแบ่งปันท่านผู้ชมให้ดูบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ